เอา
โอเคไหม
เดี๋ยวเพิ่งอันนี้มาให้อะไร อันนี้เอามาก่อนเพราะว่าจะเข้าไปเดินเข้าไปตอนกับน้ำไม่นี่
โอเคไหมคะ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวนะคุณ
โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอนงค์แก่นคำนะคะจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้ก็จะมาขายสินค้านะคะจำหน่ายสินค้าเกษตรกรนะคะของกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปข้าวหอมมะลินะคะวาวี่นะคะ
เปิดอะไร เปิดอะไรนะเฟซบุ๊ก
ซึ่งกลุ่มของเรานี่จะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สามารถเอาไปต่อยอดนะคะเอาไปขายแบบผสมกับพวกน้ำหวานนะคะพวกกาแฟนะคะได้นะคะหรือพวกนมหวานนะคะของหวานก็ได้นะคะ ในเรื่องของปริมาณของตัวสินค้าของเราก็จะอยู่ที่500กรัมนะคะ500กรัมนะคะ500กรัมนะคะ ราคาปกติอยู่ที่60บาท60บาทนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะพิเศษ50บาทเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้50บาทเท่านั้นนะคะสามารถเอาไปต่อยอดสินค้าเราได้เยอะนะคะถ้าเอาไป ผสมกับของหวานจะประมาณ20ถ้วยนะคะเราเอาไปใส่เพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวสินค้าของเราตัวนี้จะเป็นวุ้นจากข้าวหอมมะลิของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอร่อยมากๆนะคะ เป็นสินค้าที่กำลังได้รับความนิยมแล้วก็โด่งดังในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะงานวันงานข้าวหอมมะลินะคะของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะตัวนี้เนี่ยโชว์แล้วก็มีการให้ทานนะคะซึ่งเราก็เอามาขึ้นกลุ่มกับทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดต่อนะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องการขนส่งนะคะของเรานะคะถ้าซื้อครบ12ถุงขึ้นนะคะ12ถุงขึ้นนี่ส่งให้ฟรีนะคะ สำหรับในช่วงนี้นะคะที่สั่งมานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมีสาธิตนะคะของสินค้าเรานะคะ
มาแล้วนะ
ให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ
ลองเลยค่ะลองเลยค่ะมาเลยค่ะ
มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะโอเคค่ะมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากๆค่ะวันงานข้าวหอมมะลินี่ได้กินทุกวันเลยค่ะ
อันนี้น้ำหวานนะคะ อันนี้มาแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้น้ำหวานอันนี้คือ พี่แอลนะคะ อันนี้จะเป็นถุงอย่างนี้นะคะ ถุงแบบนี้นะคะถุงที่บรรจุมาอย่างเรียบร้อยนะคะดูเหมือนกับมันจะเป็นเหมือนเนยแล้วกันนะแต่ความจริงแล้วนะคะเขาตัดมาอย่างเรียบร้อยนะคะเป็นตัดเป็นลูกเต๋าเลยนะคะ
ค่ะ วุ้นข้าวหอมมะลิค่ะ
นะคะนี่ค่ะ
นะคะ ผสมผงนะคะ
เห็นนะคะนี่นะคะ
ค่ะ
มองเห็นเลยนะคะว่าโทเอออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะสำเร็จรูปเลยค่ะ
น่ากินมากๆเลยค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลามานั่งตัดมานั่งทำอะไรเลยค่ะนี่นะคะ
เอาไปต่อยอดพ่อค้าแม่ค้าซื้อไปได้นะคะ
นะคะยังไงคะ นี่นะคะ
เพิ่มเติมยอดขายของเราได้นะคะ
ทีนี้ก็ใส่เข้าไปนะคะนี่คือนมเย็นนะคะนี่ใส่เข้าไปเลยนะคะ
ลองเลยค่ะ
เอานะคะเดี๋ยวจะทำให้ พี่แอลนะคะพี่แอลทานนะคะ
โอเคค่ะ ซึ่งวิสาหกิจชุมชนของเรากลุ่มนี้อยู่ในอำเภอเมืองนะคะของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เออ โอเคค่ะ
ส่วนเบอร์นะคะสามารถ
เอาเลยนะคะพี่แอลนะคะพี่แอลลองชิมดูนะคะค่ะพี่แอลชิมนะคะ
สั่งได้นะคะ โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะลองดูนะคะ
เอานะคะพี่แอลนะคะค่ะน้องโอนะคะน้องโอนะคะมาเลยนะคะน้องโอมาเลยนะคะน้องโอก็สนใจนะคะเหมือนกันนะคะ
อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
อืม มันเป็นยังไงคะมันดูมันเป็นยังไงคะมัน
เหนียวเหนียวหนึบหนึบค่ะพี่อร่อยมากเลยค่ะแต่กลิ่นข้าวหอมมะลินี่จะขึ้นนะคะอร่อยค่ะ
เหนียวเหนียวหนึบหรือเปล่าคะ ค่ะนะคะมันเป็น
นี่นะคะไปกินแบบนี้นะคะนี่
อร่อยค่ะอร่อย
ค่ะมันเป็น signature เลยนะคะเรียกว่า signature นะคะเป็นพิเศษคือว่า
ใช่ค่ะ
จังหวัดของเรานี่นะคะมีข้าวหอมมะลินี่เป็นสินค้าหลักอยู่แล้วนะคะพอ
ค่ะ
ทางกลุ่มของเราก็คิดค้นหาวิธีการมาทำให้ว่าทำยังไงนะเรามีวุ้น
แปรรูปจากข้าวหอมมะลินะคะ
ค่ะแปรรูปจากข้าวหอมมะลิครับกลายเป็นวุ้น
เป็นวุ้นข้าวหอมมะลินะคะ
ข้าวมะลินะคะเป็นชนิดพิเศษเลยนะคะเป็นแบบค่ะเรามี
ใช่ค่ะสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ
อ๋อนะคะวัน
ปกติอยู่ที่60 บาทวันนี้50 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้ 50บาทนะคะ
50 บาทนะคะวันเดียวนะคะวันเดียวนะคะวันเดียวเลยค่ะ
เข้ามาเลยค่ะ
ถ้าส่งเท่าไหร่นะคะพี่แอ๋วนะที่ถึงจะได้ส่งฟรีนะ
12 ถุงขึ้นค่ะ 12 ถุงขึ้นนะคะส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ
อ๋อ 12ถุงนะคะอ๋อ สนใจนะคะเข้ามาเลยนะคะเข้ามาเลยลองนะคะ
ค่ะ ซึ่งกลุ่มของเรานะคะกลุ่มของพี่เขาเนี่ยประธานกลุ่มเนี่ยคือพี่อำนาจนะคะแสงดีนะคะ
อ๋อค่ะ
สามารถติดต่อนะคะสั่งซื้อโดยตรงนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ0832909683นะคะอีกครั้งนะคะ0832909นะคะ683นะคะเดี๋ยวโทรที่ตรงนี้แหละค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ
อืม อ๋อนี่นะคะตรงนี้นะคะ หรือว่าจะ หรือว่า จะติดต่อเข้ามาตรง Facebook ของเราก็ได้นะคะ Facebook ของสภาเกษตรกรจังหวัดเลยนะคะตรงนี้มีค่ะ
มีวิตามินสูงด้วยนะคะ
นะมีนะคะ
ค่ะ
คือวุ้นปกติแล้วนะคะก็จะเป็นวุ้นที่ทำจากไอ้อะไรนะคะจาก
ข้าวหอมมะลินะคะ
ค่ะอันนี้เป็นวุ้นที่เขาบอกมันพิเศษมาก
ซึ่ง จังหวัดร้อยเอ็ดก็จะนำข้าวหอมมะลิของเรานะคะมาแปรรูปหลายอย่างนะคะอย่างเช่นของกลุ่มนะคะกลุ่มของเราตอนนี้ก็คือแปรรูปเป็นวุ้นข้าวหอมมะลินะคะเป็นของฝากของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะวุ้นของมะลินะคะ ค่ะโอเคนะคะ
ถ้ามาร้อยเอ็ดก็สามารถมาแวะซื้อได้นะคะหรือติดต่อที่สำนักงานได้ค่ะ
นี่นะคะ เป็นอย่างนี้เลย เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดได้ค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะคะเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยออกมาจากถุงนะคะ
ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะออกมาจากถุงมันเป็นอย่างนี้เลย
อร่อยนะคะอร่อย
เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้เลย
อยากให้เข้ามาซื้อนะคะลองเอาไปต่อยอดการขายของนะคะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็มาซื้อไปได้
อืม ค่ะ สั่งซื้อเข้าไปเป็นท็อปปิ้งก็คือโรยหน้าเลยค่ะหรือว่าไปกินเล่นๆก็ได้กินแบบ
ได้
ค่ะนะคะได้หมดทุกอย่างเลยใครก็กินได้เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี
ค่ะ
<laughs> นะคะโอเคค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวจะวางขายใน Shopee ด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงติดตามได้นะคะของกลุ่มเรานะคะวิสาหกิจชุมชนนะคะข้าวหอมมะลินะคะจากวุ้นนะคะ
อ๋อค่ะ อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ ยังไงมีใครหรือยัง
อืม
เห็นพี่แอลก็จะซื้อมาสองถุงเข้าไปหน่อย
อ๋อมีนะคะคุณอะไรนะคะคุณอะไรเข้ามาคะมีไหมคะมีสนใจมีใครสนใจเข้ามาไหมคะ
ค่ะนี่นะคะวันนี้ราคาพิเศษนะคะ
สนใจจะซื้อวันนี้ไหมคะวันนี้ วันเดียวนะคะวันนี้วันเดียวนะคะวันนี้วันเดียว
ค่ะ ซึ่งสินค้าของกลุ่มนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกจากวุ้นข้าวหอมมะลินะคะ
ใช่ค่ะ สั่งมาก็มีเยอะ
ปกติจะมีน้ำข้าวหอมมะลิด้วยนะคะแต่ช่วงนี้จะผลิตเฉพาะตัววุ้นก่อนนะคะ
ตรงนี้เป็นสินค้าที่ขายดีมากนะคะขายดีมากตอนนี้คือผลิตแล้วก็ขายดีมากนะคะ จนขายจนคุณผู้ผลิตน่ะเจ้าของกลุ่มเขาบอกว่าตอนนี้คือผลิตแทบจะไม่ทันเลยเพราะว่าขายดีมาก ค่ะเพราะ
ใช่ค่ะ แต่พิเศษมากเลยนะคะเนี่ย นะคะปริมาณ500กรัมนะคะ500กรัมนะคะจาก60บาทเหลือ50บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะใช่นะคะ
50บาทนะคะเฉพาะวันนี้นะคะให้พิเศษเลยค่ะ
นี่นะคะนะคะสนใจติดต่อนะคะ
ติดต่อได้นะคะที่พี่อำนาจนะคะ
ที่สนใจค่ะ สนใจใครคะสนใจนะคะ
ทีมงานบอกว่ามีลูกค้าออเดอร์มาค่ะบอกเลย
โอ้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเรายังไงเราจะติดต่อไปที่กลุ่มนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะโอเคส่ง
ส่งให้นะคะ ดีตรงที่ส่งฟรีด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะซื้อ12ถุงเนี่ยเราก็
12 ถุงส่งฟรีนะคะ
ส่งฟรีได้นะคะ
โอเคค่ะ
ถ้าแบบเกิดไอเดียอยากขายสินค้านะคะในช่วงแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาเพิ่มต่อยอดกับสินค้าของเราที่เป็นของหวานนี่ได้เลยนะคะ
มันเป็นสินค้าที่มีที่เดียวมีที่เดียวที่ทำแบบเป็นข้าวจากข้าวหอมมะลินะคะ
มีวิตามินด้วย ใช่หอมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ที่เป็นพิเศษ
เป็นแหล่งข้าวหอมมะลิจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ใช่ ค่ะยังมี ถ้าอย่างนั้นก็คงจะขอฝากนะคะ
ถ้าท่านมาก็สนใจก็มาที่ออฟฟิศสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
สนใจ ค่ะอีกก็เข้ามาดูได้นะคะดูมันดูไปชมได้นะคะ
พิเศษนะคะเฉพาะวันนี้นะคะเฉพาะวันนี้นะคะจาก60บาทเหลือเท่าไหร่คะพี่จัน
ถุง 50 บาทค่ะ
เหลือ 50บาทนะคะ
ถ้า ซื้อสั่งซื้อ 10
500 กรัม
ค่ะถ้าสั่ง
12 ถุง
ก็จะส่งฟรีค่ะ
ทั่วประเทศเลยค่ะ
วันนี้วันเดียวนะคะโอเคค่ะ
กลุ่มของนะคะของพี่อำนาจของเรานะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ติดตามด้วยนะคะคุณ
เดี๋ยวจะไปกลุ่มด้วงนะคะต่อนะคะ
ค่ะ
ของอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวยังไงติดตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โปรดติดตามได้
จะมีกลุ่มด้วงของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ กลุ่มสตรอเบอรี่ก็ไปมาแล้วนะคะ ค่ะ
<laughs> ยังไงก็เข้าไปดูนะคะในเพจสภานะคะสนใจกลุ่ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไลฟ์สดของกลุ่มไหนนะคะเข้าไปดูได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย